โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่สามครับเฟเนบาเช่จากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษนะครับเฟเนบาเช่มีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเกมล่าสุดรายการนี้บุกเสมอเทเวนเต้มา หนึ่งหนึ่ง นะครับในลีกเกมล่าสุดบุกเสมอกับแซมซุนสปอร์มา สองต่อสอง ครับโจเซ่มูรินโญ่จะคุมทีมเจอทีมเก่านะครับตัวหลักชุดนี้ก็โดมินิกลีวาโควิดเป็นประตูนะครับกองหลังก็โรดิโกเบเกาครับตรงกลางเฟร็ดกับสุยันอัมราบัตมีโอกาสเจอทีมเก่าทั้งคู่นะครับแนวรุกก็ดูซานทาดิตฟิลิปคอสติดเซบาสเตียนซีมานสกี้นะครับกองหน้ารายการนี้ยุโรปน่าจะเป็นเอดินเชโก้นะครับโดยมียูเซฟเอนเนซรีเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่แมนยูไนเต็ด เสมอรายการนี้มาสองเกมติดมีสองแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอปอร์โต้มา สามสาม นะครับในลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สองหนึ่ง ครับคืนวันนี้อดิเชนฮาร์กหมดสิทธิ์ใช้งานบรูโน่เฟอร์นันเดสติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมกับปอร์โต้แล้วก็ต้องเช็คพวกแม็กไกวคอบี้เมนูเมสันเมาส์นะครับประตูโอนาน่านะครับแบ็คขวามัสรวีน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงทางซ้ายเป็นดาโลเซนเตอร์ก็ได้เป็นเดลิกกับลิซานโดนะครับตรงกลางถ้าเมนูเล่นไม่ได้น่าจะเป็นอูกาเต้เล่นกับคาเซมิโร่นะครับแล้วก็ดันอิริกเซนไปเล่นตำแหน่งบรูโน่ส่วนแนวรุกก็แรดฟอร์ดกานาโชรัสมุสฮอยลุนนะครับโดยมีเซิร์กเซ่ก็เป็นตัวสอดแทรกครับ เจอผลล่าสุดคือยูโรปาลีก สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่มตอนนั้นบ้านใครบ้านนันเฟเนบาเช่ชนะ สองหนึ่ง แมนยูก็ถล่ม สี่หนึ่ง ก่อนเกมตามหน้าเสือใกล้เคียงนะครับเขาอาจจะมองแมนยูบุกมาเหลื่อมนิดๆตามชื่อชั้นแม่แต่ดูแล้วเนี่ยนะมูมูรินโญ่เอาแน่ครับเกมนี้เจอทีมเก่ามีโอกาสทำแสบสูงครับดูแล้วเฟเนบาเช่ในบ้านชื่อชั้นนักเตะก็แทบจะไม่เป็นรองนะครับบรรยากาศในบ้านที่ตุรกีอีกครับวัดใจเฟเนบาเช่ครับพี่เจนมองว่าปิดประตูแพ้แย่สุดคือเสมอไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์เฟเนบาเช่เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย